ขอลั่นลั่นขอลั่นลั่นอย่าเพิ่งเดินออกน้องน้องมาตรงแพนเค้กอย่างนั้นละน้อง6ตัว6ตัว5ตัว กว่า 17 EP แล้วครับคนดูที่เราไม่ได้ทำผลยักษ์ใน Grow a Garden เลย ซึ่งไม่ใช่ว่าผมไม่อยากทำนะเว้ย แต่ว่าผมอะกำลังรอความหวังหวังนะบ่อหน้ากับเจนเดล ให้เขาแบบอัพ patch ที่มีสัตว์ทำให้ผลยักษ์เข้ามาเว้ย ซึ่ง 4 สัปดาห์ที่ผ่านมาตั้งแต่เซนอีเวนต์ part 1 part 2ยันมาถึงอีเวนต์อาหารทั้ง part 1แล้วก็ part 2เนี่ยร่วม 4 สัปดาห์หรือ 1 เดือน มันไม่มีสัตว์ตัวไหนที่ทำให้ผลไม้ใหญ่เข้ามาเลยเว้ย ไม่มีแต่สัตว์ให้สถานะ ผมก็รู้สึกว่าแบบ โอ้โหเจนเดลเมื่อไหร่จะอัพครับเนี่ย แต่วันนี้ผมบอกเลยว่าผมไม่รอแล้วครับ เพราะวันนี้เราจะทำผลไม้ยักษ์กันอีกครั้งหนึ่งแล้วครับผม แต่ ผมต้องบอกทุกคนก่อนนะครับว่าผมอาจจะไม่ได้ทำผลไม้ที่แพงที่สุดอย่าง Bone Blossom เหมือนกับพี่ prim หรือว่ากายนะครับ เนื่องจากว่าผมเนี่ยก็ไม่ได้มีทรัพยากรที่ใหญ่โตมโหระทึกแบบพี่ prim กับกาย ที่ใช้ทั้งแมวส้ม 85 โล rainbow มีสไปโนซอรัสย้ายสถานะ เพื่อทำให้มูลค่ามันเยอะๆเนี่ยคือผมอ่ะไม่ได้มีงบขนาดนั้นนะครับ ผมก็เลยคิดว่างั้นเราทำผลไม้ยักษ์ที่อัปเดตมาในแต่ละสัปดาห์ให้คนดูดูดีกว่าว่าเวลาผลไม้ใหม่มาแล้วมันใหญ่มันเป็นยังไงดีกว่าครับผม คืออย่างสัปดาห์นี้นะครับผมผลไม้ที่เข้ามาใหม่เนี่ยก็จะเป็นเจ้าGrand Tomato กับ King Cabbage ฉะนั้นวันนี้เราจะปลูก 2 ต้นนี้ในฉบับที่ใหญ่โตมโหระทึกให้คนดูได้ดูดีกว่าครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าในการทำครั้งนี้เนี่ยเราจะใช้ตามทรัพยากรที่เรามีเลยนะครับ นั่นก็คือเจ้า Moon Cat นั่นเองครับผม แต่ว่า Moon Cat นี่ผมไปทำ rainbow มาแล้ว และผมก็ได้ทำ rainbow ทั้งเซตเลย แต่ผมยังไม่ได้เลเวลมาเลยว่ะคนดู <laughs> ก็ไม่รู้ว่าผลมันจะออกมาใหญ่มากน้อยแค่ไหนนะ แต่เซต rainbow เซตนี้นะครับทำนานมาก แล้วก็ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย เหมือนทำมาแค่ครึ่งหนึ่งแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งไปรับซื้อนอกมาด้วย โอ้โห เจ็บตัวเลยครับ แต่ว่ารับซื้อนอกมาก็ไม่ได้แพงมากมายครับ หลักร้อยนะครับผม แต่ <laughs> ได้เท่านี้จริงๆครับ งบไม่ถึงจริงๆนะคนดู แต่ผมมั่นใจเลยครับว่า ต่อให้มันจะเป็นแมวมูลที่อัตราคูณไม่ได้เยอะมากมาย ผมก็ยังสามารถทำผลไม้ยักษ์ให้หลายๆคนเนี่ยได้ตื่นเต้นได้อย่างแน่นอนครับ อ่ะเพื่อไม่เป็นการรอช้าคนดูก่อนอื่นเลยนะครับ ผมขออนุญาต reclaim Bone Blossom ทิ้งก่อนเลยแล้วกันนะฮะ อ่ะโอเค ตอนนี้สวนเราก็โล่งไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และเราก็มีเจ้า Grand Tomato เนี่ยอยู่ในมือแล้วนะครับผม 1 ผลพอดิบพอดีเลยนะฮะ นี่มี Grandmaster Speaker อยู่ 3 อันซะด้วยดวงดีดวงดี บอกเลยว่าวันนี้ผลใหญ่แน่นอนครับคนดู แต่ว่าก่อนที่เราจะไปปลูกเจ้า Grand Tomato กันนะครับ เราจะมาทำการหาเจ้า King Cabbage กันก่อนนะคนดู จากคลิปที่แล้วนะครับที่เราเปิดไปน่าจะ 30 แพ็คใช่ไหมอันนั้นนะครับผมก็ไม่ได้ อะไรสักอย่างเลยนะครับ ฉะนั้นเราเลยต้องเปิดต่อนะครับ ให้มันถึง 75 แพ็คนะคนดูเพื่อจะได้การันตีจากที่แจนเดลเขาอัปเดตมานะฮะ โอ้โห แม่งเอากูสุดเลย บักแจนเดล อ่ะ เราซื้อแค่ 40 แพ็คนะครับผม ต้องเท่าไหร่ ต้อง 50 ต้อง 50 แพ็คสิ 50 อันนะ มันจะได้เป็นการันตี 80 เฮ้ย แต่เจ้ากุ้งเนี่ย มันการันตี100เลยนะเอฟ หรือว่าเราจะเติมให้มันครบ100ไปเลยดีวะ ไม่ ไม่เอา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 ไอ้กุ้งโง่เนี่ยมันให้แค่สถานะ เรายังไม่ทำสถานะผล เพราะฉะนั้นใจเย็นๆไว้นะ เราจะไม่กดถึง100และกูเชื่อเลยว่าถ้าเรากดถึง100มันไปที่125แน่นอน ตอนนี้เราซื้อมาแล้วกี่แพ็คครับ เราซื้อมาทั้งหมด 30 แพ็ครวมกับอันก่อนเป็น 60 แพ็คซึ่งถ้าเกิดเรากดไปจนถึง 125 แพ็คเนี่ยเราต้องเติมเพิ่มอีก 70 แพ็คเลยนะ 70คูณ1,700แม่งเกือบแสน Robux ใครจะกดก็กดเถอะ กูไม่กดคนหนึ่งอะไอ้เวร80 แพ็คพอนะคนดู ไม่ไหวจริงนะครับผมไม่ใช่สุลต่านนะครับอ่ะ มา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  นี่เราเปิดมากี่ EP เราก็ไม่เคยได้เลยนะ ก็มาลุ้นกันหน่อยแล้วกันคนดู คาดหวังนะครับผม พูดตรงๆเลยนะครับ คาดหวังแน่นอน <laughs> นะ แต่ <laughs> มันเป็นการคาดหวังที่แบบมันไม่ได้อยู่ใน choice ที่เราควรจะได้อะ 1%ที่มันจะได้แบบไอตัวผลลุงหรือไม่ก็ไอล็อบสเตอร์อะ อันนี้คุณได้ยินไหมคุณได้ยินเหรอ จัน อ้าว ได้แล้ว <laughs> จันเดียว จันเดียวมึงได้ยินกูเหรอ ถ้ามึงได้ยินกู มึงเอา rainbow มาให้กูภายในหนึ่งกล่องเดี๋ยวนี้ ทราบแล้วเปลี่ยน ไอ้ กูเหลือเชื่อว่ะ อ่ะคนดูเราได้แล้วนะครับสำหรับ King Cabbage ครับผม โคตรหลอนเลย เปิดไป 50 กว่าแพ็คนะครับ ได้ King Cabbage มานะครับผมก็โอเคนะครับ ไม่แย่อย่างน้อยเราได้ทำคอนเทนต์วันนี้ชัวร์แน่นอน แต่ว่าเราเหลืออีก 30 แพ็คเนี่ย ผมว่ารีบเปิดให้มันจบๆไปเลยดีกว่า แล้วก็มาดูกันว่าผมจะได้แบบ King Cabbage เพิ่มไหม หรือผมจะได้แบบลุงหรือเปล่า อ่ะ งั้นเดี๋ยวผม time skip ให้เร็วๆเลยแล้วกันนะครับ เอ๊ะหรือว่าทำเลเราไม่ดีหรือเปล่าวะ ครั้งที่แล้วเราได้สัตว์ก็มายืนอยู่ตรงหมู ได้ Grand Tomato ก็มายืนอยู่ตรงหมู หรือกูต้องเปิดต่อหน้ามึงไว้หมู เอาให้กูหน่อยได้ไหมเพื่อนคริสพีได้เลยเพื่อน เล่นทุก EP เลยคริสพีเนี่ย <laughs> ขอแค่10 แพ็คมึงเอาให้กูหน่อย ถ้าได้ rainbow มึงอยากแดกอะไรกูทำให้มึงตรงนี้เลย ไอศครีมยักษ์ใช่ไหม เดี๋ยวกูจัดแบบเบิ่มเบิ่มให้เลย ขอ rainbow อันเดียว อันเดียวพอ rainbow อีก5แพ็คเพื่อน อีก5แพ็ค ได้ไหม ได้หรือเปล่า ได้บอกได้ ได้เลยเพื่อน เฮ้ย ไอ้คริสพีทำเป็นเล่นไปหรือมึงไม่ชอบที่กูเอากล่องมายัดใส่ปากมึงแบบนี้กูจะลงไปอยู่ในหม้อรอกูแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกูใส่ไปก่อนกูใส่แล้วกูคลุกเลยแล้วหม้อมันจะหมุนแบบนี้หลังจากนั้นคริสพี12 แพ็คมึงเอาให้กูกูยอมสละชีวิตตัวเองลงหม้อไปแล้วมึงต้องเอาให้กูนะเพื่อน ได้เลยเพื่อนอย่าลืมปรุงตัวเองด้วยนะ ได้ เลนโบ ลงหม้อส่งไม่ค่อยดีเลยสงสัยหมูไม่ชอบหม้อรวม กูกระโดดออกดีกว่าครั้งที่แล้วเรายืนตรงเนี้ยเรายืนข้างๆนายนายให้ Grand Tomato เราอะ ได้ไหมเหลืออีก7แพ็คนะเพื่อนโอ้โห70แพ็คมึงให้ King Cabbage กูอันเดียวเนี่ยนะ กูถามมึงจริงๆเหอะเฮ้ยเอฟแต่เราเติมอีก20แพ็คเราได้ล็อบสเตอร์ยักษ์แล้วนะเว้ยเอามาทำไมอะกูยังคิดอยู่เลยว่ากูเอามาทำไมวะกูลองไม่กด skip ดูนะว่ามันจะได้ไหม โอ้โห ฮอทดอกดัชเชตเฮ้ยแต่จริงๆในตลาดอ่ะมันมีคนบอกว่าเจ้าตัวนี้โกงมากเลยนะแต่ผมลองไปดูมาแล้วแม่งก็แอบใช้ยากนะเว้ยคนดูอ่ะหมดแล้วนะครับผมสำหรับแพ็คที่แจนเดลเขาให้มานะครับเราไม่เติมต่อแล้วนะฮะเราจะต้อง save เงินหน่อยนะคนดูไม่งั้นแบบจุกแน่นอนนะครับคนดูสำหรับใครที่เล่น Grow a Garden บอกเลยว่าต้องห้ามพลาดกับร้าน บอยพาสเทลสโตร์ เพราะร้านนี้มีทุกอย่างที่จะสรรหาได้ไม่ว่าจะเป็นทั้งบริการทั้งผลไม้ AFK สัตว์ทั่วไปยันไปถึงสัตว์ยักษ์สัตว์ใหญ่ก็มีเช่นกันแถมยังมีแบบเป็นเซตด้วยนะแจ่มขนาดนี้พลาดไม่ได้แล้วสำหรับบอยพาสเทลสโตร์ลิงก์จะอยู่ข้างใต้ด้านล่างคลิปนะจ๊ะงั้นเดี๋ยวเรามาจัดการทำผลยักษ์กันเลยครับผมโดยเริ่มจากการที่ว่าเราเอาแมวมูลของเรานะครับผมทั้ง7ตัวนะครับผมลงไปก่อนเลยซึ่งแน่นอนครับทั้ง7ตัวนี้ rainbow หมดแต่ rainbow เวล1อ่ะอัตราคูณเท่าไหร่วะผมขอดูแป๊บหนึ่งได้ไหมคนดู7% มึงจะใหญ่ได้ยังไงวะเนี่ย อ่ะแต่ผมมั่นใจว่ามันน่าจะต้องใหญ่คือผมหวังพึ่ง 0.05% เลยเผื่อใครไม่รู้นะครับผมไอ้ผลยักษ์เนี่ยจริงๆแล้วมันอยู่ที่โชคด้วยอยู่ที่สัตว์ด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับมันจะมี 0.05% หรือ 0.01% ที่มันจะบึ้มใหญ่ออกมาเลยฉะนั้นเราไปหวังพึ่งตรงนั้นดีกว่าครับแล้วหลายๆคนก็อาจจะแบบโอ้โหพี่แล้วปล่อยให้แมวมันนอนอย่างเงี้ยกว่ามันจะนอนกว่ามันจะขยับพี่ดูดิมันก็นอนไม่พร้อมกันเลยแถมก็นอนคนละที่แล้วพี่จะทำยังไงครับเนี่ยผมจะบอกว่าตอนนี้มันมี1 item ที่ใช้คำว่าโคตรเวอร์โคตรอันตรายและเหมาะกับการใช้แมวมากอยู่ซึ่งไอ้เจ้าของชิ้นนั้นเนี่ยมันก็คือนี่ครับแพนเค้กนั่นเองครับผมคือพี่ปิมมาบอกผมว่าไอ้แพนเค้กเนี่ยมันจะเป็นของที่เอาไว้ล่อแมวให้แมวมันเดินมาอยู่แถวๆนี้แล้วนอนใกล้ๆกันซึ่งผมก็ยังไม่เคยลองนะผมก็ต้องมาลองในคลิปสดๆตรงนี้เลยว่ามันจะเข้ามานอนใกล้ๆกันจริงหรือเปล่าเฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนพอวางไปแล้วแมวมันเหมือนจะเข้ามานอนใกล้ๆกันยังไงก็ไม่รู้มันวิ่งมาแถวๆแพนเค้กแต่มันก็แค่ตัว2ตัวเองนะเอาแล้วมันเดินออกไปอีกแล้วโอ้โห บักแมวโง่หรือว่าเราต้องวางหลายๆอันหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้งั้นเราลองวางหลายๆอันเลย3นี่7 8นี่กูวาง8อันเลยไอ้ กูต้องมานั่งทะเลาะกับแมวมูลอีกแล้วโอ้ยแต่แมว2ตัวนี้อยู่ใกล้ๆกันอยู่เอาจริงๆอาจจะไม่แย่นะครับเนี่ยเฮ้ย1 2และ3แมวนอน3ตัวนี่ถ้าเกิดกูปักกูวางที่กูได้ไปแล้วเนี่ยแล้วกูทำอะไรอยู่ ไอ้ เอ้ยเราทำการวางผลไปเลยดีกว่าครับผมโอ้เดี๋ยว เราต้องวางสปริงเกอร์ก่อนคนดูนี่วันนี้คือผมบอกเลยว่าผมใส่สปริงเกอร์สุดแน่นอนนะครับวันนี้เรามีแกนสปริงเกอร์ถึง3อันเพราะฉะนั้นเราจะจัดหนักจัดเต็มเลยมาวาง basic สปริงเกอร์ก่อนเลยวางเยอะๆเลยแล้วก็วาง master 1อันครับหลังจากนั้นวาง advance นี่ advance สัก2อัน godly อันหนึ่งอ่ะเราจะลองด้วยแค่นี้ก่อนเรายังไม่ใช้สปริงเกอร์ใหม่นะครับเนื่องจากว่า เรามีอยู่น้อยครับแค่3อันเองเพราะฉะนั้นเราลองใช้แค่สปริงเกอร์เท่านี้ดูก่อนแล้วกันครับโอเคหลังจากนั้นเราวางเจ้า cabbage ใช่ไหม king cabbage ลงไปฮะโอเคตรงนี้เลยมับเขาให้หลังจากนั้นครับผมจะเสกสัตว์ตัวหนึ่งขึ้นมาที่ใช้คำว่าแม่งต้องมีติดทุกบ้านทุกเรือนนะครับผมเพราะเจ้าตัวนี้เนี่ยมันดีมากๆเลยนั่นก็คือเจ้ากบเห่าของเราที่เป็น rainbow นั่นเองครับผมเรายัดขนมไปเลยฮะ15วิแล้ว โอเค มาแล้วกบเห่าหนึ่งดอกโอ้โหเอาจริงผลก็ใหญ่นะเนี่ยคนดูแต่เดี๋ยวก่อนครับเราหยิบมันออกมาก่อนครับและเราต้องรอนะครับให้แมวมานอนก่อนและตอนนี้มีแมวนอนซ้อนกันอยู่2ตัวกบ15วิ15วิ4 3 2 1เฮ้ย เมื่อกี้ได้เท่าไหร่มา100กิโล ใหญ่โคตรโอเคคนดูตอนนี้กบเราเห่าไม่หยุดเลยนะครับตอนนี้สถิติเรานะครับผมอยู่ที่100กิโลครับกับเจ้า King Cabbage น้ำหนักไม่เยอะแต่ใหญ่มากต้องมาลุ้นครับว่าแมวจะนอนกี่ตัวตอนนี้มีแมวอยู่ข้างนอก3ตัวโอ้อยู่ในวงแค่2ตัวเองอะ เฮ้ยเหมือนจะ3นะเหมือนจะ3นะเจ้าหนูนอนไหม โอ้เจ้าหนูไม่นอนครับแต่กบเห่าแล้วฮะ3 2 1ฮับ ไอ้แค่นี้ก็ใหญ่แล้วนะแค่นี้ก็ใหญ่แล้วนะเราอาจจะต้องลอง step นิดนึงคนดูเราจะต้องวางให้มันเป็นจังหวะที่มันพอดีพอดีซึ่งสปริงเกอร์เราจะหมดหรือยังวะเนี่ยไม่รู้เหมือนกันแต่เราหยิบแมวมูลแล้วก็เจ้ากบหยิบขึ้นมาให้หมดก่อนเลยครับและเดี๋ยวเราจะวางแมวมูลลงไปให้ใกล้ๆนอนครับแล้วเราค่อยวางเจ้ากบลงไปครับโอเค20วิเราวางเลยนะ โอเคเตรียมตัว อึ๊บโอเคโอ้แต่มันอยู่กระจายกันมากเลยคนดู โอ้โห ได้เรื่องไหมเนี่ย อุ้ยแต่มันมา3ตัวขอ3ตัวขอแค่เห็น3ตัวก่อน3ตัวก่อนนอนเริ่มนอนเลยน้อง อุ้ยมันเห่าโอ้โหแล้วมันเห่าเร็วไป ได้อยู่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 แมวยังทยอยเฮ้ยแมวยังทยอยนอนอยู่โอ้โห3ตัว3ตัวเห่าเห่าเห่าดูดิเห่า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 ไหนไหนมึงอยู่ไหนเนี่ยครูดาวห้อง อีเหี้ยกิโลปะเนี่ย120ได้ปะ120ได้ปะ105กิโลครับคนดูโอ้โห แมวมันยังนอนไม่ครบอ่ะ ว้ายสปริงเกอร์ก็หมดแล้วเอาใหม่ครับเอาใหม่ครับผมว่าได้รอบนี้ได้แน่นอนมาเดี๋ยวเราปักสปริงเกอร์รอแมวเลยครับผมว่ารอบนี้โอ้โหแม่งใหญ่ใหญ่อีกแล้วแม่งใหญ่อีกแล้วเฮ้ยแล้วกูเผลอปัก master สปริงเกอร์ไอ้กบมึงอยู่เฮาก่อนไอ้กบเดี๋ยวก็ดูตอนนี้ลนตอนนี้ลนเราเผลอปักสปริงเกอร์แดงไปนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องแก้ไขครับเราต้องแก้ไขงั้นเราปักสปริงเกอร์นี่เลยครับ ปับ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 เหลือ10วิเราวางแมวครับหรือว่าเราวางแพนเค้กเพิ่มดีว่าคุณดู นี่กูวางเพิ่มแบบมึนๆเลยเตรียมตัวครับวางแล้วครับ วางแล้วครับหุยแต่ผลมันมาแล้วอย่าเพิ่ง shovel ตัดออกก่อนโอเคแมวนอนแมวนอนกบเผา จังหวะนี้แหละที่เราต้องช่วงชิงห้อง โอ้โห180 กิโล ขอลั่นลั่นขอลั่นลั่นอย่าเพิ่งเดินออกน้องน้องมาตรงแพนเค้กอย่างนั้นละน้อง6ตัว6ตัว5ตัว เฮ้ย sell เฮ้ย ทำไมกูกด sell แล้วกูขยับไม่ได้ ตอนแรกอะ ได้ผล100 โลมานี่คือใหญ่ที่สุดตอนแรกของเราแล้วก็ว่าใหญ่แล้วนะเจอนี่เข้าไปเชี่ยกี่ร้อยโลวะเนี่ย Grandmaster สปริงเกอร์กับแมว moon rainbow 5ตัวมันได้ขนาดนี้เลยวะชิปวดหัวเลยว่ะแป๊บนึงนะคนดูแป๊บนึงนะกูเช็คหน่อยได้ไหมมึงราคาเท่าไหร่วะ142 ล้านโอ้โห ไม่มีสถานะอะไรเลย142 ล้านเดี๋ยว มันมีเว็บคำนวณอยู่ว่า King Cabbage 142 ล้านมันราคาเท่าไหร่แป๊บนึงนะผมจำได้มันมีเว็บคำนวณอยู่142 ล้าน8หมื่น142 ล้าน8หมื่น142 ล้าน8หมื่น King Cabbage ต้นนี้น้ำหนัก 300 กิโลครับโอ้โห ไอ้เชี่ย300 กิโลคนดูผมไม่อยากเชื่อตัวเองเลยมันประมาณ300นิดๆด้วยไม่ใช่300เป๊ะไอ้เชี่ย นี่น่าจะเป็นผลที่ใหญ่ที่สุดและมีมูลค่ามากที่สุดตั้งแต่ผมเล่น Grow a Garden มาเลยถ้าไม่นับ Bone Blossom ที่ผมไม่ได้ทำมานะเราลองใส่สถานะแบบ basic basic เข้าไป rainbow โอ้โหแค่ rainbow อันเดียว6 billion ยี่ปวดหัวเลยว่ะแล้วถ้า max mutation 13 trillion ครับผมโอ้โห ก็ถ้า Bone Blossom อ่ะแม่งแพงสุดเป็นระดับ quadrillion เนี่ยไอ้เนี่ย13 trillion ก็ไม่ใช่น้อยๆเลยคนดู โอ้โหหรือว่าเราก็แค่ทำทุกสถานะใส่เจ้า King Cabbage นี้เข้าไปเดี๋ยว วันนี้วันอะไรนะวันนี้วันอะไรนะวันนี้วันที่13อีกไม่กี่วันมันอัปเดต patch แล้วถ้า patch หน้ามันไม่มีผลไม้ที่ใหญ่หรือว่าน่าสนใจเท่านี้ผมจะทำเจ้า King Cabbage นี่ให้เป็นทุกสถานะให้ดูครับแต่เดี๋ยวก่อนแล้วกูเข้าสวนยังไงอะ <laughs> เดี๋ยวนะ มันอาจจะเข้าข้างๆได้ก็ได้มั้ง <laughs> อาจจะ เข้าฝั่งนี้ได้ไหมอ่ะโอ้ติด ไม่น่าเข้าได้สักทางเลยนะ <laughs> ไอ้ยินได้ใหญ่อย่างเดียวว่ะเล่นกับคนอื่นไม่ได้เลยคนดูหนักเลยว่ะเดี๋ยวแป๊บนึงขอดูหน่อยมันแดกไปกี่สุโอ้โหคนดูดูนี่นะแค่ ต้นมันต้นเดียวแดกมาครึ่งสวนของสวนข้างๆและแดกมาอีกครึ่งสวนไม่ใช่ครึ่งสวนค่อนๆหน่อยๆสวนของสวนบ้านตรงนี้ และไอ้ King Cabbage เนี่ยมันตั้งน่าจะอยู่แถวๆกลางสวนผม กูไม่อยากจะคิดเลยมันโทเวลได้ป่าวะ เฮ้ยขยับได้ขยับได้ อ้าวเรียบร้อยแล้วถ้าเกิดกูวางตรงนี้อะ มับ นั่น หาเรื่องไม่เป็นเรื่องอีกแล้วกูหาเรื่องไม่เป็นเรื่องอีกแล้ว โอ้โห แดกไปครึ่งสวนเลยครับ <laughs> ไม่ใช่ไอ้กายคนเดียวแล้วที่เข้าไปแล้วเล่นไม่ได้ถ้าเกิดกูเข้าไปทั้งเงี้ยพี่ปิมก็เล่นไม่ได้เหมือนกัน <laughs> โอ้โหโคตรใหญ่เลยอีก โอ้โห เอาจริงไม่ได้ทำผลใหญ่นานก็รู้สึกดีเหมือนกันนะครับ เฮ้ยแต่ผมว่ามันใหญ่ได้มากกว่านี้แต่ตอนนี้ Grandmaster ผมอะน่าจะเหลืออยู่น้อยแล้วกูว่ากูต้องเก็บแล้วรีบทำให้มันคุ้มก่อนคืออันเนี้ยผมไม่รู้มันจะออกมาได้ใหญ่กว่านี้อีกหรือเปล่านี่น่าจะใหญ่ที่สุดเท่าที่ผมแบบ น่าจะทำได้แล้วอะผมกลัวว่าถ้าตัดไปหรือเก็บมันจะได้ไม่ใหญ่เท่านี้แล้วอะแล้วถ้าเกิดสมมติในระยะเวลาที่ Grand Sprinkler ผมมันหมดอะมันไม่มีทางกลับมาใหญ่เท่านี้ได้อีกแล้วเว้ยเพราะฉะนั้นผมพอใจแค่นี้เลยครับ ส่วนไอ้ Grand Tomato มึงไว้ก่อนเลยกูไม่มีพื้นที่ปลูกให้มึงแล้ว <laughs> อ่ะเดี๋ยว EP หน้าค่อยตัดสินใจนะครับว่าเราจะโละทิ้งหรือเราจะปล่อยไว้เป็นอย่างนี้เพราะแค่เข้าบ้านไปฮะแม่งอยู่ในสภาพนี้แล้วคนดูโหมึงอย่าเรียกว่าเข้ามาเล่นเลยแค่ขยับตัวยังขยับไม่ได้เลย <laughs> แต่ถือว่าแพนเค้กของดีแพนเค้กเนี่ยของดีเลยนะคนดูเมื่อกี้แมวน่าจะนอนกัน4หรือ5ตัวเพราะผมจำไม่ผิดน่าจะ5ตัวนะ โหเชี่ย5ตัว อันนี้น่าจะเป็น 0.05 หรือ 0.01 ไมเกรนขึ้นตาเลยวะ <laughs> ไมเกรนขึ้นจริงวะเฮียตะโกนจนไมเกรนขึ้นเลยอะ โอ้โห อ่ะหวังว่าจะชอบคลิปนี้กันนะครับสำหรับทำผลไม้ใหญ่ถ้ารักกันชอบกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยเดี๋ยว EP หน้าจะทำผลใหญ่ใหม่ไหมหรือจะทำสถานะเดี๋ยวตัดสินใจอีกทีนึง วันนี้ไว้ในวันนี้แล้วกันครับเจอกันนะครับทุกคน กับ <laughs> King Cabbage ยักษ์ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย <laughs> มันจะรู้อะไรวะ